ร่องน้ำแดงนิ่งไว้ครับร่องน้ำแดงนิ่งไว้ครับร่องน้ำแดงนิ่งไว้ครับร่องน้ำน้ำเงินครับก็นิ่งไว้ครับ สังเกตที่ธงนะครับนิ่งไว้ครับอย่าให้เรือไหลนะครับ
ไหลครับไหลไหลไหล
นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ครับ ร่องน้ำแดงลงมานิดนึงครับลงมานิดนึงครับร่องน้ำแดงครับลงมานิดนึงครับ ลงมานิดนึงครับลงมานิดนึงครับร่องน้ำน้ำเงินนิ่งไว้นะครับร่องน้ำน้ำเงินนิ่งไว้ นิดเดียวครับนิดเดียวครับร่องน้ำแดงไหลลงมาอีกนะครับ เจ็บหลังตองนิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนะครับนิดนึงครับ นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ครับนิ่งไว้นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ครับนิ่งไว้นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้ครับนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้
6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 6 7 8 9 ย้อนมาย้อนมา 2 3 4 5 6 7 8 9 หยุดมาหยุดมา ไป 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 มาตั้งไปมา ตั้งไปมา
เร็วเร็วเลยใจเย็น เร็วครับ
เร็ว ที่หายเร็วเขา ไปไปไปอยู่ไม่ได้ออกแรงเลย
เอา ไปไป
ตักตัก
ใจเย็นใจเย็นดูข้างหน้าดูข้างหน้า ข้างหน้ายังไม่ลงเลย
แค่งานลุยง่ายมันใส่เลย
เลือดอยู่แดงล่ะ จะเสียวกันแน่นอนเลย อาชิตนะ
เจ้าไอ้พรามรวยมากเลย
เรือไหลมาอย่างนี้นะ ไหลยาว
เอาตัวหัวหนึ่งเลยเนาะ
ตัว
ตัวยาว
หล่น หัวนึงเลยวะ
เขาเจอเที่ยวนครเทวีใครขนาด